ครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ผมก็ต้องสู้ตาย ผมก็ต้องสู้ตาย เรื่องส่วนตัวคือเรื่องของพรรคชาติพัฒนา ที่เรียกชาติพัฒนาเนี่ย เพราะนึกถึงชื่อเก่า ชื่อใหม่คือชาติพัฒนากล้า แต่ชื่อเก่าคือพรรคชาติพัฒนา พี่น้องประชาชนครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวโคราชที่อยู่ในนี้ ไม่รู้ว่ากี่หมื่นคน ขอให้ภาคภูมิใจ กับพรรคชาติพัฒนา ว่าเป็นพรรคของคนโคราชครับ ที่ผมพูดว่าเป็นพรรคของคนโคราชครับเพราะอะไร ที่ผมพูดว่าเป็นพรรคของคนโคราชเพราะอะไรครับ เพราะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มีนโยบายให้กับคนโคราชโดยเฉพาะ ไม่มีพรรคการเมืองอื่นแม้แต่หนึ่งพรรคที่จะมาเสนอนโยบายให้กับคนโคราชฉะนั้นชาติพัฒนาคือพรรคของคนโคราชครับ คนโคราชครับ พี่น้องครับ อันที่สองนะครับ พี่น้อง เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นไหมครับ อย่านึกว่าวันนี้ชาติพัฒนากล้ามาขายมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้ พี่น้องประชาชนชาวโคราช ต้องจำไว้เลยนะครับ เลขทะเบียน หนึ่งผอพึ่งเจ็ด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  ไปคิดกันเอาเอง ทำไมต้องพูดถึงมอเตอร์ไซค์คันนี้ พี่น้องชาวโคราชครับ ต้องฟังเลยนะเรื่องมอเตอร์ไซค์คันนี้ต้องฟังกันเลยนะ มอเตอร์ไซค์คันนี้ คือจุดกำเนิดของพรรคชาติพัฒนา ทำไมครับ ทำไมครับ พี่น้องประชาชนจำได้ไหม พลเอกชาติชายเป็นนายกรัฐมนตรี และถูกปฏิวัติ เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านกำลังสร้างเศรษฐกิจยุคทอง ถูกให้ไปอยู่ต่างประเทศหนึ่งปี พอสามห้ามีเลือกตั้ง กลับมาใหม่ คิดถึงคนโคราช ตอนท่านเป็นนายกท่านขี่ช็อปเปอร์ นุ่งกางเกงยีน ผ้าขาวม้า สูบซิการ์ จำท่านี้ของท่านชาติชายได้ไหมครับ ปรากฏว่าพอปฏิวัติถูกยึดทรัพย์ มอเตอร์ไซค์ถูกยึดไปด้วยคนโคราช เยี่ยละ เป็นบาทมาซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้พลเอกชาติชาย พลเอกชาติชายน้ำตาแทบไหล กลับไปกรุงเทพ เรียกผมไปพบ บอกสุวัจน์ ผมไปโคราชวันนี้ผมนึกไม่ถึงว่าคนโคราชจะรักผมขนาดนี้ บริจาคเงินซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้กับผม ผมต้องกลับมารับใช้ชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งผมขอตั้งพรรคการเมืองชื่อพรรคชาติพัฒนา ครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ วันนี้ศึกเหนือเสือใต้ พรรคการเมืองทุกพรรคบุกมาที่โคราช มาตีเมืองเรา เราต้องป้องกันเมือง พรรคชาติพัฒนาจะสู้ตาย สู้กับชาวโคราช สู้ด้วยกันไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้นะครับนายกรัฐมนตรีกลับมาไว้โคราชอีกครั้งหนึ่ง เอานายกรัฐมนตรีกลับมาไว้โคราชอีกครั้งหนึ่ง
นามของพรรคชาติพัฒนากล้ากราบขอบพระคุณเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาสร้างภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะให้เราได้เห็นถึงพลังของชาวโคราชนะคะรวมกันในวันนี้
พี่น้องรับพวงมาลัยจากพระท่านสุวัจน์ครับ พวงมาลัยจากพี่น้องวันนี้ขอส่งเป็นกำลังใจคืนให้กับพี่น้องครับ เดินทางกลับสวัสดิภาพนะครับ ป้ายมือถือวางไว้ที่เก้าอี้เลยนะครับ เอาท่านที่รับพวงมาลัยแล้วถอยหลัง
นี่พี่น้องประชาชนครับ ผมก็ต้องสู้ตาย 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 แต่ถ้าผมสู้คนเดียวผมตายแน่ๆ เขต เขตหนึ่งเบอร์ห้าเทวัน เขตสองวัชรพลเบอร์หก เขตสามกำนันสมศักดิ์เบอร์หนึ่ง เขตสี่สมบัติกาญจนพัฒนาเบอร์สี่ และทุกเขตที่เหลือเบอร์สิบสี่